วันนี้ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์จันเสนครับ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไปดูท้าวกุเวรอยู่ในพิพิธภัณฑ์กัน
ช้อนสีทอง
วันนี้มีไกด์พาเที่ยวด้วยนะครับ
สวยจริง สวยจริงครับ
ก็ไม่คัดไม่คีดไม่ฝัน
มาครับหลวงพ่อกัน อืม เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณ ของเก่านั่นเลยเลยครับ
ใช่
อ๋อโอ่งเขียว โอ่งสมัยโบราณ รู้จัก YouTube มา
อ๋อ
<laughs> ขี่รถมาจากโคกโลงนะ
นี่เป็นตู้ของสมเด็จพระเทพตอนที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์ให้ตอนวันที่
อ๋อ อ๋อปัจจุบัน
สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ ว้าวสุด
สองปีหลังจากพิพิธภัณฑ์สร้างเสร็จ
อืม ประเทศเสด็จเองเลยอะ
แล้วก็อีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ พระองค์ท่านก็ทรงเสด็จมาเหมือนกัน
อ่า
พระองค์ท่านเสด็จมาตอนวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สามปีหลังจากที่พระเทพเสด็จไป
อ่า อันนี้แสดงว่าท่านมาปลูกต้นไม้ไปให้
ใช่ พระเทพพระองค์ท่านทรงปลูกต้นจันทร์ไว้ด้านหน้า
ต้นจันทร์ อ๋อต้นจันทร์ด้านหน้า นี่มีพลั่วมี
ฝักบัว
<laughs> ฝักบัว
มีดอกน้ำ
อ่า โอ้ยนี่เขียนสี อันนี้ของของเขาขุดได้ที่นี่หรือยังไง
อันนี้เนี่ยอันนี้น่าจะได้รับจากการบริจาคมา
เหรอ มันใช่ของที่นี่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ของที่นี่หรือเปล่าแต่บางชิ้นก็อาจจะใช่ของที่นี่
ใช่ เขียนสีเป็นรูปงัว
อันนี้ก็น่าจะมาจากที่นี่
เพิ่งเห็นครั้งแรกกันเนี่ย เออสวย
มีตัวหนึ่งคือวัวดินเผาจะอยู่จุดที่สามบริเวณหน้า
ครับครับครับ อ๋อนี่พวกพระ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจเป็นของที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านจากคุณตาขุนในจุดที่สิบสี่
อ่า
คุณตาขุนเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรมากๆ เขาได้หาวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเช่น
นี่นะผมตา
ใช่เดียวกัน
ตาขุน
มีทั้งหน้าไม้และศาสตร์สวัสดิ์เจาะรูเชือกหนังสัตว์จวักทัพพีไม้หมอนวดฉลอมตักน้ำกระต่ายขูดมะพร้าวงูขบหาบเสือ
อ๋อ
แล้วก็ท่านก็ยังตำข้าวสีข้าวและตีเหล็กและปลูกพืชสมุนไพรไว้ใช้อีกด้วย
ครับ
ท่านเสียชีวิตตอนปี
เออ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อายุได้เก้าสิบสี่ปี
ภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านจากคุณตาขุนดวงเงิน
อันนี้เป็นการพิพิธภัณฑ์จันเสน จันเสนเนี่ยกลับมาเป็นชุมชนได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีการสร้างเส้นทางรถไฟซึ่งตัดผ่านในสมัยรัชกาลที่ห้าทำให้กลับมาเป็นชุมชนได้อีกครั้งหนึ่งมีทั้งคนจีนคนไทยคนเวียดนามแล้วก็คนลาวที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน
อืม
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากินได้แก่จอบเสียมเคียวมีดแล้วก็ปืน
ปืนโบราณ
แล้วก็มีชุดเช่นหมากตามฐานะผู้ใช้เช่นเช่นหมากเงินเช่นหมากทองเหลืองเช่นหมากไม้เงินทางเงินด้วนสตางค์แดงแล้วก็กำไลและลูกโป่งที่แต่ละคนเขียนเอง
อืม
นี่เป็นเครื่องปั่นฝ้ายและก็เป็นปั้นแม่
อ๋อ ไอ้ผ้าเนี่ยใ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 ยฝ้ายเออ
ใยฝ้าย แต่ว่าที่นี่มีต้นฝ้ายนะแต่ตอนนี้มันมันต้นขาดไม่อยู่แล้ว
เออ อืม แม่โพธิ์ศพ
รูปปั้น เป็นรูปปั้นแกะสลักไม้พระแม่โพธิสัตว์สิบหกสิบหกมีนาสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
นี่เก่าวะเนี่ยของโบราณ อืม
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบในสมัยก็คือคล้ายกับไห ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็คือคล้ายกับไหก็มีแบบ พระพีแต่แต่ว่าพระพีมันอยู่ด้านใน
อ๋อ ของยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ
และเป็นตุ๊กตาดินสอที่ปั้นขึ้นลูกหลานในนี้มีทั้งสมัยสุโขทัยอยุธยาและก็ทวารวดีผสมไปรวมกัน
อืม
จุดนี้จะเป็นจุดที่ สิบสองจากจันเสนหลังสมัยทวารวดีที่เขียนว่าหลังสมัยทวารวดีก็เพราะว่าหลังพุทธศตวรรษที่สิบสองจันเสนได้เสื่อมไปเพราะว่าเส้นทางน้ำเปลี่ยนแปลงก็เลยทำให้คนต้องอพยพหนีเพราะว่าขาดหนึ่งปัจจัยถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็คือทุกคนมีโทรศัพท์แต่ถ้าวันหนึ่งไม่มีสัญญาณก็ต้องไปหาที่ที่มีสัญญาณใช้
อืม ใช่ใช่
คนในนั้นสมัยนั้นก็คือก็ต้องอพยพไปเหมือนกันแต่ไม่ใช่อพยพไปหมดก็ยังเหลือผู้คนอยู่บ้างบางส่วนแต่พอเขาอยู่ไปนานๆไม่มีน้ำเขาต้องอพยพหนีเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นตุ๊กตาแม่แบบเดียวกันแต่เป็นรูปภาพ
คล้ายๆกันนะ เออ เออคล้ายๆกัน
เป็นสมัยของสมัยอยุธยา
แล้วแล้วแล้วภาพภาพนี้มีมีองค์จริงไหม
องค์จริงมี
อยู่ตรงไหนครับ <coughs> หน้าเกรงขาม หน้าเกรงขาม
จริง
อ๋อเขาถ่ายจากองค์จริง
เป็นเอ่อท้าวกุเวรนั่งชันเขาด้านหลังคือแมวเทวีก็จะรัศมีเป็นสัญลักษณ์มงคล
มีสองด้านเลย
ใช่
เออ มีสองด้านสองทิศเลย อันนี้ก็ใช่เนี่ย เนี่ยเออ
องค์นี้ก็ใช่แต่องค์นี้เขาดูบวมกว่าเพราะว่ามันเขาปั้นหนา
เออปั้นหนา พอถ่ายรูปแล้วมองชัด
เพราะว่ามันเป็นอ่ะมันเป็นของที่เล็กแล้วบริเวณตู้มันอยู่ต่ำกว่าตัวเราถ้าเวลานักท่องเที่ยวจะมองเห็นด้านหน้าอย่างชัดเจนเขาต้องย่อตัวไปเพื่อที่จะมองช่องฝั่งนี้เขาก็เลยถ่ายภาพขึ้นมาแล้วแปะด้านบนมันจะได้มองง่ายกว่า
เออ เออ วันนี้ขุดได้ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ขุดได้ที่นี่บริเวณห่างจากพิพิธภัณฑ์ไปด้านหลังวัดประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย เมตรเจอตัวเมืองโบราณ
เหรอ
แต่ว่าตัวเมืองโบราณในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีซากสถาปัตยกรรมใดๆ เพราะว่า
เออ
ถ้าเปรียบเทียบก็คือเอาตามหลักจริงๆก็คือในสมัยตอนนั้นก็คือมันเป็นแค่หมู่บ้าน มันไม่ได้เป็นเหมือนมันไม่ได้เป็นเหมือนอย่างศรีเทพที่เป็นเมืองที่มีซากสถาปัตยกรรมหลงเหลืออยู่
อืมอืม
ที่นี่มันก็หลงเหลืออยู่แค่คูน้ำล้อมเมืองกับหมู่บ้านชาวบ้านธรรมดา
อืม อ๋อ
แต่ก็ยังมีเศษภาชนะดินเผาอยู่บ้างที่เป็นภาชนะดินเผาแบบไม่มีลวดลายหรือมีลวดลายเม็ดเอ่อเป็นขนาดชิ้นเล็กๆก็คือมันแตกหักแต่ไม่ทราบชิ้นส่วน
นี่ก็ถ่ายรูปมาจากนี่นะ
อันนี้ก็ถ่ายรูปมาจากอันเดียวกัน
เออแต่
เป็นตุ๊กตาดินเผารูปต่างๆ
อันนี้เล็กมันเล็กมองไม่ค่อยชัด อันนี้อันนี้ครึ่งองค์ ดูดูทางนู้น
อันนั้นเป็นเครื่องปั้นอ่าอันนี้เป็นเอ่อเครื่องบดยา
อืม
เป็นเครื่องบดยานี้เป็นแบบประเภทแบบไม่สามารถใส่น้ำได้เอาไว้สำหรับบดเมล็ดพืชสมุนไพร และเป็นวิถีชีวิตของชาวจันทร์ในสมัยทวารวดี ในสามล็อกในตู้ใหญ่นี้ก็จะแสดงโบราณวัตถุชิ้นต่างๆ เช่นโบราณวัตถุที่มีความบางกว่าภาชนะใบอื่น แล้วก็มีโบราณวัตถุที่เป็น
โอ้โห
ภาชนะดินเผาที่มีลายคาดเชือกสีแดงซึ่งคาดอยู่บนไหล่ภาชนะ
อันนี้บางเชียบเลยนะ
แล้วก็มีเศษภาชนะดินเผาประเภทอื่นๆที่มีลวดลายที่สวยงาม ก็คล้ายๆกับในตัวเมืองโบราณที่ปัจจุบันยังเจออยู่แต่เจอแต่ส่วนใหญ่ก็เจอเป็นเศษเหมือนปูนเล็กๆที่ว่าเอ่อมันไม่มีชิ้นส่วนของมันที่แน่นอน
อืม
นี่ก็เป็นรูปปัดเป็นเครื่องประดับที่แพร่หลายมากๆในสมัยทวารวดี
อืมต้องเปิด อันนี้คือลูกกระสุน
อันนี้ มันดูคล้ายๆเหมือนเอาดินเผามาปั้นเป็นลูกกลมๆ
อืม
เหมือนปั้นเฉยๆแต่ไม่ทราบว่าวิธีการใช้งานหรือว่าสรรพคุณในการใช้งานมันเป็นยังไง
นี่สำริดนะ
เป็นกระพวนแล้วก็มีกระดิ่งไว้สอดคล้องคอสัตว์ แล้วก็มีต่างหูแบบต่างๆมีทั้งสำริดแล้วก็ต่างหูที่ทำมาจากดินเผา
อืม ทางนู้นมีอะไรมีไหม
มีฝั่งด้านนู้น
ครับ
ฝั่งนี้ก็มีโครงกระดูกแล้วก็
อ๋อโครงกระดูกคนเลยเหรอ
โครงกระดูกคนจริงๆยกมาจากแหล่งโบราณสถานบ้านหลังใน
หน้าเกรงขาม
เป็นเศษชิ้นส่วนทำมาจากแต่ว่าอันนี้ต้องอันนี้มีรอยกาวนิดนึงเพราะว่ามันแตก
เออใช่ อืมมันแตกแล้ว
อันนั้นเป็นชิ้นส่วนหินทรายประดับสถาปัตยกรรมแบบเขมรไม่ทราบที่มาพบเจอที่ใต้ถุนวัดจันทร์เสน
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็น
เหมือนอักษร
ตาพับดินเผาเป็นอักษรปลาวะภาษาสันสกฤต
เออ เอาคุกเลย ตรงไหนครับโครงกระดูก ยกมาทั้งคนเลย
เป็นโครงกระดูกเพื่อการศึกษาทางโบราณคดีบริเวณจันเสนเป็นโครงกระดูกหญิงสาวอายุราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร
ใส่กำไลด้วยเนี่ย
ใช่เป็นกำไลพบร่องรอยผ่านการตั้งครรภ์แล้วเนื่องจากบริเวณกระดูกเชิงกรานเนี่ยขยายใหญ่กว่าหญิงสาวปกติทั่วไป ลักษณะในการฝังศพก็คือนอนหงายเหยียดยาววางมือแนบชิดลำตัวหันศีรษะไปทางทิศใต้และมีการมัดตาสังบริเวณลำตัวและข้อเท้าเป็นการฝังภาชนะที่เผาไว้ระหว่างเข่าแล้วก็ปลายเท้าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับ
เอาเอานี้มาวางไว้ด้วยอันนี้ของเขาดั้งเดิมมั้งเนี่ย
ของเขาดั้งเดิม
นี่ก็ใช่
คือยกมาทั้งดินเลยดินกับดินเดิม
โอ้โห
ถ้าโครงกระดูกเนี่ยถ้าเราไปเอามาทีละชิ้นหนึ่งมันอาจจะแตกหักและเสียหายได้เพราะว่าดูอย่างชิ้นนี้มันติดไปกับดินแล้ว
เออ สาธุ มียันหอย สมบูรณ์ที่สุดเลยนี่
อันนี้เป็นโครงที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนการขุดค้น
ใช่ เท้านิ้วเท้ามีครบเลย อันนี้ตอนตอนที่ยกขึ้นมา
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นโครงอื่นๆแต่ว่าสภาพไม่ค่อยสมบูรณ์
อ๋อนึกว่า นึกว่าโครงนี้
อันนี้เป็นยุคเหล็ก ประมาณ สองพันหกร้อย ปี
อันนี้ก็ได้ที่นี่ใช่ไหม
อันนี้บางชิ้นก็อาจจะได้มาจากบ้านใหม่ชัยมงคลแหล่งโบราณคดีบ้านใหม่ชัยมงคล
อืม
ยังเสียมก็ได้มาเป็นเครื่องมือประเภทที่พบได้มากที่สุดในแหล่งโบราณคดีบ้านใหม่ชัยมงคลในการขุดค้น
คุ้มค่าที่ได้มาดู อยู่วัดทำงานเลย
วันนี้ตอนเย็นจะมีหล่อพระ
เหรอรอรอพระ
และเป็นจี้แหวนที่สำคัญเพิ่มเติม มีทั้งแหวนแล้วก็กำไลที่ทำมาจากสำริด
แหวน นี่นะกบเหรอ
กบครับกบ
เออกบสำริด
อันนี้เป็นกบดินเผา
นี่นะนี่นะ
ใช่ตัว
โอ้เห็นไหมเขียวๆนี่ว่าสำริด อันนี้ก็ใช่นี่ นี่
อันนี้เป็นท้าวกุเวรนั่งชันเขา
อืมแต่ไม่มีฐาน โอ้อันนี้สวย
แล้วอันนี้ก็เป็นทำชิ้นส่วนของธรรมจักรเป็นธรรมจักรอันนี้ก็ธรรมจักร เป็นแม่พิมพ์
แม่พิมพ์พวกนี้นะ
ใช่เป็นแม่พิมพ์
เออ
แล้วก็มีขันสำริด แต่บริเวณก้นของขันสำริดเนี่ยจะมีรอยเศษขาวๆเอ่อถ้าเป็นเด็กที่คนสมัยใหม่เขาอาจจะคิดว่าเป็นรอยแป้งหรือรอยลิควิดแต่ความจริงคือเศษผ้า
อืมเสร็จผ้า มันเก่าขนาดนั้นไม่เหลือแล้วลิขิตนะ
อันนี้เป็นเครื่องประดับหอยมือเสีย
อืม
นี่ของวัวดิน
โอ้หัว
วัวดิน
หัวดินเผาสมบูรณ์มาก โอ้คนขุดมาได้สมบูรณ์มาก
ตื่นตาตื่นใจ อืม ครั้งแรกเลยนะครับที่มาที่เนี่ย ดูจาก YouTube เนาะดูจาก YouTube ก็เอออยากเห็นของจริง คุ้มค่าเก็บรวบรวมไว้หมดทุกอย่างเลย <laughs> แล้วจะทำบุญตู้บริจาคใส่ตรงไหน
อ๋อตู้บริจาคมีตู้ด้านบนแล้วก็ฝั่งด้านนี้แล้วก็มีด้านล่าง
ครับ ครับขอบคุณน้อง <coughs> เดี๋ยวเราจะทำบุญตู้บริจาคสักหน่อยนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำสักหน่อยเผื่ออยากกินน้ำกินท่าอ่ากินด้วยกันนี่แหละ <laughs> เลี้ยงน้ำกินด้วยกันนะเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำครับ <laughs> ขอบคุณน้องขอบคุณน้องพาเที่ยวไม่คิดว่าจะบริการดีขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเดินเล่นในบริเวณวัดครับผมขอบคุณมากครับ ครับ อะไรนะอะไรนะตรงนั้น โอ้คุณครับผมครับ ว้าคุ้มค่าคุ้มค่า <laughs> เดินมานานร้อนล้างหน้าสักหน่อย โอ้ ชื่นใจ ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดจันเสน กลับจากชมพิพิธภัณฑ์วัดจันเสนก็มานั่งพักที่ศาลา บ้านสแกงโงะ <laughs> บ้านสแกงโงะ เอ่อ หมู่บ้านอะไรนะเอ่อตำบลจันเสนหมู่เจ็ด ตาคีนครสวรรค์สวรรค์สวรรค์ บ้านสแกงโงะอ๋อใช่เปล่าอ่านถูกเปล่า บ้านสแกงงออกโงะ <laughs> ยินดีต้อนรับครับนี่เข้าไปทางนี้ บ้านสแกงโงะไกลๆนู้นน่ะ